ในวันที่คุณเล่นได้ ทุกคนก็จะเข้ามาห้อมล้อมคุณเรียกว่าเสี่ย เสี่ยครับ เสี่ยขา แต่วันที่คุณเล่นเสียหมดตัว ไม่ต่างอะไรจากหมาตัวหนึ่งเลย
คนที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัวเอง
แล้วหลังจากหมดตัวทำไง วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดเรื่องเงินกู้ เงินกู้อ่ะ พูดก่อน มันมี2แบบ แบบแรกเลยนะ กู้ในระบบคือกู้ในธนาคาร กับกู้อย่างที่2คือกู้นอกระบบ อย่างกู้ในระบบเนี่ยไม่ต้องพูดถึง คือคุณต้องทำทุกอย่างอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะต้องมีหลักทรัพย์ หรือจะสินเชื่อส่วนบุคคล หรือจะอะไรก็ตาม คุณต้องยื่น statement ทุกอย่างผ่านทางธนาคาร แน่นอนตรงนี้ผมผ่านมาหมดแล้ว ในเงินกู้นอกระบบดีกว่า statement ไม่ต้องรู้บ้านอย่างเดียว รับดอกเบี้ยให้ได้ มันมีตั้งหลายรูปแบบนะ ผมจะบอกให้120ต่อเดือน200ต่อวัน โดยเฉพาะจ่ายแต่ดอกนะ กับอีกอันนึงหลอกให้ไปออกมอเตอร์ไซค์ไปดาวน์รถ ผมมาผ่านมาทุกอย่างแล้ว ผมเคยตกในภาวะของความเป็นลูกหนี้ และการเป็นเจ้าหนี้มาก่อน ดอกเบี้ย20%ต่อเดือน คุณรู้ไหม ที่เหตุผลที่เขาต้องปล่อยในราคานี้เพราะอะไร เขาอะปล่อยคุณอะ5 เดือนเขาคืนเงินต้น ที่เหลือเป็นกำไร แต่คุณจะโทษเขาไม่ได้นะ ตอนนั้นผมก็ไม่โทษเขานะ ผมอะอยากได้เงิน เอาไปทำอะไรวะ เอาไปเล่น ไม่ได้ไปลงทุน ถ้ากู้แล้วไปลงทุนก็คงจะดีนะ แต่ถ้ากู้ลงทุนก็คงไม่กู้หนี้นอกระบบหรอก120ต่อเดือน คุณคิดเอานะ มัน5 เดือนเสร็จแล้วคืนทุนที่เหลือก็คือกำไรแล้วใช่ไหม แต่ที่เขา ต้องคิดแพงเพราะอะไรความเสี่ยงอยู่ที่เขาเพราะอะไร หนีทุกราย ผมเคยเป็นเจ้าหนี้นะ แต่ตอนนี้ล้างมือแล้ว ไอตอนมากู้อ่ะ ทุกอย่างได้หมดพี่ กู้ถ้ามึงเครดิตดีทำไมมึงไม่ไปกู้ธนาคาร มึงไปกู้นอกระบบทำไม คุณไม่ต้องอะไรกู้ 5,000 ดอกเบี้ยวันละ100เดือนหนึ่ง 3,000 2 เดือน 6,000 นี่เลยเงินต้นแล้วนะ รัฐบาลออกมาอะไร ออกมาคุ้มครองลูกหนี้ แล้วทำไมมึงไม่คุ้มครองเจ้าหนี้มั่งอะ ถ้าดีเขาไม่มานั่งกู้นอกระบบหรอก และไอ้ลูกหนี้ก็เหมือนกัน ถ้ามันดีจริงเครดิตดีจริงอ่ะ คุณเข้าธนาคารเนี่ยยื่น statement เนี่ยนะ ยังไงธนาคารก็ให้เพราะคุณเป็นลูกหนี้ชั้นดีคุณมีปัญญาจ่ายอยู่แล้ว แต่ที่ต้องไปกู้หนี้นอกระบบเพราะอะไร เพราะคุณเครดิตไม่ดีไง อย่างที่ผมไปกู้หนี้นอกระบบไม่ใช่ว่าผมเครดิตไม่ดี แต่กูเต็ม กูต้องกู้ทุกแบงค์แล้วไง กูก็เลยต้องไปกู้หนี้นอกระบบมาเพื่อเอามาเล่น แล้วสุดท้ายเป็นไง ตายไง แต่รัฐบาลไม่เห็นคุ้มครองเจ้าหนี้มั่งอ่ะ อีประเภทที่ประเภทใช้คำว่ายืมนะ ขอด่าตรงๆนะตรงนี้นะจริงๆ เขาให้มึงยืมแล้วอ่ะทำไมมึงไม่คืนเขาวะ เวลามึงเดือดร้อนนะมึงมาได้ทุกรูปแบบอ่ะ พ่อตายมั่งแม่ตายมั่ง ไอ้มึงยกแม่น้ำสารวันสารเวอะไรห้าสายมาเพื่อยืมเงินเขา แต่พอเขาช่วยมึงอ่ะ แล้วมึงยังไง มึงหักหลังเขาแท้ๆมึงเอาไปช็อปโพสต์ลง Facebook มึงยืมตังเขาแต่มึงโพสต์ลง Facebook ไปแดกข้าวดีๆมั่งไปช้อปปิ้งที่หรูๆมั่งแล้วยังไงคนที่เขามาเห็นคนที่เป็นเจ้าหนี้เห็นนะรู้สึกยังไงแต่ทำไมมึงไม่เอาเงินมาคืนมึงมีปัญญาช็อปได้ทุกอย่าง ผมถึงบอกว่าคุณนะหลายๆคนถ้าคิดว่าจะไปกู้หนี้นอกระบบมาเล่นเหมือนผมนะผมบอกให้ไม่เหลือหมด นี่ผมยังดีนะได้อานิสงส์ ของพ่อของแม่นะมาช่วยไว้โอ้ยไม่งั้นป่านนี้กูอาจจะอยู่ในบ่อไอ้เข้ก็ได้การพนันเนี่ยนะเขาบอกว่า โจรปล้น10 ครั้ง ไม่เท่าไฟไหม้1 ครั้ง แต่คุณเชื่อไหมไฟไหม้10 ครั้งเนี่ย ถ้าคุณเสียการพนันเพียงแค่1 ครั้งคุณหมดบางคนอาจจะงงมันจะหมดอะไรวะเสียพนันก็แค่เนี้ย ผมถามคุณว่าเวลาคุณไฟไหม้บ้านเนี่ยไหม้อะไรไหม้อาคาร แต่สิ่งที่เหลือคืออะไร สิ่งที่เหลือคือที่ดินที่ดินยังเป็นชื่อของคุณอยู่ แต่ถ้าวันไหนอะนะ คุณไปเล่น คุณร้อนเงินน่ะ คุณเอาบ้านจำนองเลย แล้วผมถามว่าถ้าคุณเสียหมดน่ะ ผืนดินหรือที่ดินตรงเนี้ย เมื่อถึงระยะเวลาสัญญา มันตกไปเป็นของเจ้ามือทันทีคุณไม่เหลืออะไรเลยนะคุณนะจะต้องไปนอนใต้สะพานลอย และดีไม่ดีนอนใต้สะพานลอยเจอเจ้าถิ่นไล่กระทืบผมก็ไม่รู้ด้วย เคยคิดอยู่ข้อหนึ่ง บางคนที่เขาล้มด้วยธุรกิจ ผมมองว่าเขาคือประสบการณ์ที่ดีนะ เขาลงทุนแล้วแต่เขาไม่ประสบผลสำเร็จเขาพยายามที่จะทำผลักดันตัวเองในทางที่ถูกต้อง แต่กับการที่คุณน่ะไปกู้แล้วติดหนี้เพราะการเล่นเนี่ย ไม่ใช่ฮีโร่ และคุณผมบอกเลยนะ ยังไงคุณก็ไม่ทางรวยจากการพนันจำคำผมไว้ สุดท้ายนี้นะใครที่มีความคิดว่าจะกู้เจ้านั้นไปโปะเจ้านี้หรือกู้เจ้านี้เพื่อที่จะโปะเจ้านั้นนะ ผมบอกเลย ด้วยความสูงของดอกเบี้ยที่มันเกิดขึ้นของแต่ละเดือน สุดท้ายคุณก็ล้มไม่เป็นท่าอยู่ดี แล้วกูว่านะ ถ้าใครกำลังคิดแบบนี้ มึงควรไปพัก ฝากติดตามเพจและ YouTube ชีวิตที่เหี้ยก็เป็นเสี่ยได้ถ้าพวกมึงชอบกูรบกวนกดปุ่มไลค์แล้วก็แชร์ให้ด้วยและไอ้ปุ่มแจ้งตรงแจ้งเตือนกระดงกระดิ่งอะไรอ่ะกูก็เรียกไม่เป็นอ่ะเอาเป็นว่ากดไว้แล้วกันไปละ